นะวันนี้แว่นจากวัยรุ่นไปทุกทีเลยพี่
ต้องวัยรุ่น วาย ทู เค แล้วครับ อ้าววันนี้มีอะไรมาดูกันดีกว่า วันนี้มี MU-X อ่าสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้รถสองปีทำอะไรบ้างเห็นแวบๆ full set แน่นอนอ่าเริ่มอย่างแรกเลยดีกว่าของยอดฮิตณปัจจุบันนะครับที่ขาดไม่ได้สำหรับรถ พี พี วี คืออะไร คะแนน ล้อเวก วี เอฟ ศูนย์ สี่ นะครับสี black ดำมันเงาหล่อคมกริบมา คู่ยาง LANDSAIL สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับคันนี้ เน้นหล่ออ่าทีนี้สมรรถนะโช้คของรถอ่าสมรรถนะโช้คของรถ ใช้ชุดไหนมาดูกัน เป็นชุดหน้า monotube นะครับปรับนุ่มแข็งไม่ได้ <coughs> ส่วนโช้คหลังปรับได้แปดระดับอ่าปรับตรงนี้คลิกคลิกเหมือน วาย ทู เค อ่าเอาล่วง คลิกคลิกแบบ วาย ทู เค แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดเลยของชิ้นใหม่ณตอนนี้นะครับก็เป็นปีกนกโหลดตรงรุ่น PROFENDER เป็นเหล็กกลมอ่าสีแดง สีแดงนี้เขาเรียกแดงสด อ่า ตัวลูกหมากเองก็จะใหญ่กว่าของตัวติดรถปกตินะครับก็จะเป็น สำหรับโหลดโดยเฉพาะองศาก็จะ พอดีเป๊ะนะครับ ตามมาด้วย สปริงโหลดหลังอ่า ตัวนี้ก็เช่นเคย ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ก็จะเป็นโหลดสองนิ้วใส่ตัวนี้เข้าไปก็จะเป็นโหลดนิ้วครึ่งลูกหมากกันโคลงปรับองศานะครับปรับสูงต่ำ ก็จะเป็นของ SUN สี่คูณสี่ Suspension หน้าหลัง ตะดันตะดันอ่าแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับก็คือ ยางกันกระแทกโหลดนะครับไอตัวนี้ข้างหน้า ส่วนตัวนี้ของข้างหลังก็จากความสูงเราโหลดลงมาเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นยางกันกระแทกโหลดโอ้ยร้อน หมดแล้วยัง หมดแล้ว ชุดใหญ่วันนี้ MU-X จาก Full Set หล่อๆเนียนๆครบๆจบที่สอเซอร์วิส
หล่อเหมือนพี่เลยไหม
อ่า อย่าเลยสู้เขาไม่ได้ตั้งแนง
ใส่แว่นวันนี้
ใส่แว่นครั้งแรกของคลิปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตามีปัญหาไม่รู้เป็นอะไรห้อยเหลือเกินบางคนก็ชอบว่ายัน
ลองแง้มนิดนึงนะพี่ลองแง้มนิดนึง
<laughs> นี่เห็นไหมคิดว่าพี่โจ๊กโซคูไปเดี๋ยวมาดูคลิปกันต่อว่าจะเป็นยังไงบ๊ายบาย
A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient.
MU-X คันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต้องขอเกริ่นก่อนว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมีที่มายังไงเนาะลูกค้าใช้งานมาแล้วสองปี
ลูกค้าก็ได้โทรมาปรึกษาจะทำยังไงดีมียางตัวตอบโจทย์บ้างสำหรับรถ MU-X ที่จะไม่ทางร้านก็ได้แนะนำไปว่าไม่มียางตัวไหนที่จะแก้ปัญหาตัวนี้ได้นะครับนอกจากการ
เปลี่ยนโช้ค พอเน้นว่าเปลี่ยนโช้คปุ๊บลูกค้าก็ได้ถามขึ้นมาทันทีว่า อยากโหลด พอดีเลยถ้าจะต้องเปลี่ยนโช้คอยากจะโหลดจะจัดทรงเท่าไหร่ดีถึงจะสวยสำหรับ MU-X ก็จัดไปเลยครับหน้านิ้วครึ่งหลังสองนิ้ว ว่าอยากจะเอาแค่ monotube อย่างเดียวนะครับจะได้ไม่เปลืองงบประมาณข้างหน้า monotube ได้นะแต่ข้างหลังอยากจะแนะนำให้เป็นตัว piggyback แนะนำไปเรียบร้อยก็เป็นหน้า monotube หลัง piggyback อ่าสปริงโหลด Profender ทีนี้ที่สำคัญเลยปีกนกโหลด Profender ได้เข้ามาพอดีก็คันนี้ก็ได้เป็นคันแรกนะครับสำหรับทางร้านสอสวิตของเข้าปุ๊บก็ได้ขายทันที พอมาถึงร้าน เจ้าพุทโธ ล้อเจ้า VAGE VF ศูนย์ สี่ ตัวนี้นะครับ ตั้งตระหง่านอยู่หน้าร้านนะครับบนชั้นโชว์ จากที่ลูกค้ามีงบประมาณเพียงแค่ เพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าบาทในการ โหลดรถ เปลี่ยนชุดโช้ค โอ้โหไม่ทราบเลยนะครับว่างบประมาณมาจากไหนโผล่เข้ามาอีก ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับเพื่อจะทำการติดตั้งล้อแม็กคันนี้ก็ออกมาเสร็จสมบูรณ์เป็นเจ้าคันนี้โดยจบไปที่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับชุดโช้คประมาณ ห้าหมื่น กว่า ล้อ สี่หมื่นสองพัน ยางอีกประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับก็เบ็ดเสร็จแล้ว แสนกลมๆแล้วกัน ฝาก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนาะใคร อยากได้รถหล่อๆดำๆดุๆทรงประมาณนี้นะครับ ติดต่อพี่ปั๊มมาได้ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก ห้า หก สอง นะครับหรือติดต่อผ่านเพจ Facebook YouTube TikTok อ่าติดต่อเข้ามาได้เลยพร้อมให้คำปรึกษาด้วยตัวเองแล้วก็มีทาง น้องๆแอดมินช่วยกันตอบนะครับก็คลิปนี้อยากจะบอกว่าหล่อสุดๆครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?